ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับประจำวันที่ สิบสอง ของช่วงเช้าวันนี้ครับเรามาอัปเดตทางฝั่งตลาดซื้อขายของทางด้านทัพกวางโซหมาไพกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวันที่ผ่านมาได้เปิดตัวหัวกรายใหม่ครับอย่างทางด้านโอราวิโอเตรียมล่าตะข่ายในซีซั่นหน้าเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลลีโวทรีครับได้จัดการเปิดตัวทางด้านโอราวิโอดอสซานโตสครับนักเตะสายเลือดแซมบ้าเข้ามาเสริมความคมในตำแหน่งกองหน้ากับทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับการเปิดตัวดาวยิงคนใหม่ของทัพกวางโซในวันนี้ครับทางด้านมีประธานนายพร้อมกับทางด้านผอปั่นครับผู้อำนวยการสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดมาร่วมชูเสื้อเปิดตัวอย่างเป็นทางการซึ่งกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีครับจะสวมเสื้อหมายเลขเก้าลงสนามผลิตสกอร์กับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยสำหรับเจ้าตัวครับอย่างทางด้านโอราวิโอครับเป็นเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรชาวบราซิลมีประสบการณ์ค้าแข้งในลีกบ้านเกิดมาได้อย่างโชคโชนและในฤดูกาลที่ผ่านมาครับเจ้าตัวเล่นอยู่กับสโมสรในประเทศบราซิลเช่นกันก่อนล่าสุดครับจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาสวมเสื้อกวางโซมาไพเตรียมบู๊ทลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับและนี่ก็ถือเป็นการค้าแข้งในไทยลีกครั้งแรกของเจ้าตัวอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามารอลุ้นกันหน่อยครับอย่างทางด้านดาวเตะอย่างทางด้านไพเมนแข่งฟอร์ตูน่าครับในโพสต์สตอรี่อยู่กรุงเทพลุ้นเจียซอฟทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเลยครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม ครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านโรนันไพเมนเบ็กซ้ายดาวรุ่งของทีมฟอร์ตูน่าเซนตัสทีมในศึกของทางด้านเนเธอร์แลนด์ได้อัพสตอรี่ล่าสุดอยู่ที่ประเทศไทยและคาดว่าน่าจะรอลุ้นซบทีมดังในศึกไทยลีกอย่างทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับโดยหลังจากเมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับได้มีข่าวลือเชื่อมโยงระหว่างทางด้านโรนันไพเมนเบ็กซ้ายลูกครึ่งชาวไทยเนเธอร์แลนด์ครับวัย สิบเก้า ปีกับทีมดังในศึกไทยลีกทีมหนึ่งครับที่ว่ากันว่ามีการเจรจาตกลงเซ็นสัญญาหนึ่งปีบวกออปชั่นสามปีนั่นก็คือเมืองทองเลยครับโดยในขณะเดียวกันครับล่าสุดครับทางด้านโรนันไพเมนครับได้อัพรูปภาพสตอรี่ไอจีส่วนตัวกำลังอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพพร้อมกับคุณแม่ทำให้มีการคาดเดากันครับว่าเร็วๆนี้เจ้าตัวอาจจะไปเปิดตัวกับแข้งคนใหม่ของทีมใหม่หนึ่งในศึกไทยลีกก็เป็นไปได้เลยครับ ซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านโรนันไพเมนครับมีคุณพ่อเป็นชาวเนเธอร์แลนด์และคุณแม่เป็นคนไทยโดยเป็นแข้งผลผลิตจากศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรฟอร์ตูน่าซินตาร์และถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลล่าสุดซึ่งแม้ครับจะยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามแต่ก็มีชื่อเป็นตัวสำรองในลีกสูงสุดอย่างทางด้านเอเรสดิวิชั่นซีลีกมาแล้วถึงห้าเกมด้วยกันแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจนนท์ม่วงงามกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ออกมาโพสต์อำลาทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับโดยความเคลื่อนไหวของทางด้านนนท์ม่วงงามครับอดีตนายทวารดีกรีทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีชุดเหรียญทองซีเกมสองพันสิบเจ็ดที่ได้ย้ายมาเล่นให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ล่าสุดครับเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ขอบคุณต้นสังกัดหลังอยู่รับใช้ทีมตั้งแต่ศึกไทยลีกสองและคว้าความสำเร็จในการพาทีมเลื่อนชั้นและต่อสู้ร่วมกันในศึกลีกไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเช่นเดียวกันครับสำหรับทางด้านนนท์ม่วงงามครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่าได้ออกมาอำลาทัพช้างเผือกเลยครับว่า goodbye ช้างเผือกขอบคุณทุกฝ่ายบริหารโค้ชที่มันและเพื่อนร่วมทีมทุกคนขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอดเวลาที่ผ่านมาขอบคุณแฟนเชียงใหม่ทุกคนครับที่ช่วยเป็นกำลังใจกับผมในเวลาที่ดีและก็ไม่ดีขอให้เส้นทางฟุตบอลครับพาเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับเชียงใหม่จะอยู่ในใจผมเสมอครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างจากใจจริงๆแหละครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านนนท์ม่วงงามครับรับใช้ทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น สี่สิบหก นัดเก็บได้ไป สิบเจ็ด คลีนชีทตั้งแต่ย้ายเข้ามาร่วมทีมส่วนผลงานในการลงสนามในซีซั่นที่ผ่านมาครับในศึกลูกทลีกเจ้าตัวลงเฝ้าเสาให้กับทัพช้างเผือกไปแล้วทั้งหมด สิบเก้า นัดด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามากันทางฝั่งเกมอุ่นเครื่องกันหน่อยครับย้อนไปเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมกันหน่อยครับเมื่อทางด้านต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟ ซี ลงเตะเกมอุ่นเครื่องพ่ายต่อเดรบิทด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เลยครับโดยเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาครับสโมสร พี ที ประจวบ เอฟ ซี ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโจธีรศักดิ์ผู้อ้นลงเกมเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นนัดแรกครับพบกับทีมในระดับไทยลีกโดยกับอย่างทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดณสนามของทางด้านทรูอารีนาหัวหินเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับเกมนี้ครับอุ่นเครื่องนัดนี้ผลปรากฏว่าเป็นสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของทางด้านอิสซานฟาดีและสารัตอยู่เย็นซึ่งทั้งสองประตูครับก็เกิดขึ้นในครึ่งแรกเลยครับโดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกยูโรลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับในส่วนของทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ก็จะออกไปเยือนน้องใหม่อย่างทางด้านสุโขทัย เอฟ ซี ข้างคาไฟที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมระหว่างวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาอัปเดตตลาดซื้อขายของทางด้านไทยลีกสองกันอีกแล้วครับเมื่อล่าสุดอย่างทางด้านยักษ์เศษนี่เลยครับอุดรธานี เอฟ ซี ได้ประกาศคว้าตัวเซ็นสัญญาทางด้านสุพจน์จดจำเข้ามาเสริมคมเดินหน้าลุยในไทยลีกสองนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับทัพยักษ์เศษอุดรธานี เอฟ ซี ครับยังคงทำการเปิดตัวผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดครับทีมได้ตกลงเซ็นสัญญาธนาสุพจน์จดจำหัววัย สามสิบสอง ปี จากเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเข้ามาช่วยทีมลุยศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับโดยสำหรับทางด้านสุพจน์จดจำครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพกับทางด้านขอนแก่น เอฟ ซี นครราชสีมามัด เอฟ ซี บี บี ซี ยู เอฟ ซี กระบี่ เอฟ ซี สุราษฎร์ธานี พีทีประจวบ เอฟ ซี หนองบัวพิช เอฟ ซี โปลิศเทโร เอฟ ซี เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี และกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรล่าสุดเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าบอยสุพจน์ครับเคยได้แชมป์ลีกครับ สองพันสิบเก้า กับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี พร้อมทั้งเป็นหนึ่งในขุนพลช้างศึกชุดลงแชมป์ฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบหก ภายใต้การคุมทีมของทางด้านมิรุรานรายเยวัตอีกด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ